ท่านฤาษีครับพวกผมขอถามทางนะครับ เจ้าน่ะสินะ ที่พวกผีสองตนนั้นมาถามหา แล้วเหตุจังใดผมสิออกไปจากป่านี้ได้ มันบ่ยากเลยไอ้หนุ่ม เจ้าจงคิดดูดีๆ ว่าเจ้าเข้ามาทางใด เจ้าก็จงออกไปทางนั้นแหละ แล้วกูเข้ามาทางใดวะ กูคือจื่อบ่ได้วะ เจ้าจงใช้สติปัญญา คิดดูให้ดีๆไอ้หนุ่ม ก็มันบ่จื้อนี่นะ ผมบ่ฮู้ว่าเขามาทางใดคันจื้อทางใดสิมาถามท่านติ คิดให้ดีๆไอ้หนุ่ม งั้นเอาอย่างนี้ เจ้าเดินไปตามทางนี้แล้วกัน แล้วจงไปตามความรู้สึกของเจ้า แล้วเจ้าจะเจอทางออกเอง ขอบคุณครับท่านฤาษี เดี๋ยวก่อนสิ ข้ามีของจะให้เจ้า นี่เป็นของปริศนา เจ้าห้ามเปิดดูจนกว่าจะไปถึงบ้าน เข้าใจไหม ครับ ขอบคุณครับ รีบไปสิ พ่อกับแม่ของเจ้า รอเจ้ากลับไปหาอยู่นะ ครับท่านฤาษี ผมไปก่อนเด้อ
จากนั้นจองก็ได้เดินทางไปตามที่ฤาษีบอก จนไปได้ระยะหนึ่งจองก็ได้รู้สึกว่าของที่ท่านฤาษีให้ไว้นั่นมันหนักขึ้นเรื่อยๆ
คือรู้สึกหนักๆวะ จักท่านฤาษีให้หยังมา คือมาหนักแต่วะฮึ
อ้าวจองหยุดเห็นหยังล่ะ
ข้อยสงสัยว่าท่านฤาษีให้หยังมานี่ คือหนักแท้วะ
ว้ายอย่าเปิดได้จอง ท่านฤาษีบอกไว้ว่าห้ามเปิดเด็ดขาดจนกว่าจะไปฮอดบ้าน มึงลืมเหรอตี
เฮ้ยบ่เป็นหยังดอก นี่ก็มาไกลจากท่านฤาษีแล้ว เราคือสิบ่ฮู้ดอก
บ่แม่นว่าย่านเล่าฮู้มันเป็นคำสั่งของเราเราบ่ให้เปิดเฮาก็บ่ควรเปิดเด้ฮอดบ้านจังเปิดนะจอง
บ่เปิดตอนนี้แหละแฮ่งอยากฮู้นี่ มันคือหนักแท้วะ
เฮ้ยเว้าก็บ่ฟังเนาะมึงนี่
เมื่อจองได้เปิดเบิ่งห่อผ้านั้นออกมาก็ได้เห็นว่าในห่อผ้านั้นมีแต่หัวขี้หมิ่นเมื่อจองเห็นแนวนั้นจึงคิดใจร้ายเลยได้โยนของสิ่งนั้นทิ่มแต่ผีน้อยก็ได้ห้ามไว้
กูละว่าสิได้ของดี บัดได้แต่หัวขี้หมิ่นตัวนี่ เฮ้ยผู้ใดสิอยากได้ ถือไปก็หนักซื่อๆอยู่เฮือนแม่กูก็บ่ได้อึด
นั่นเจ้าสิเฮ็ดหยังน่ะ เจ้าสิถิ่มของสิ่งนั้นบ่ได้เด้มันเป็นของที่ท่านฤาษีให้มา มันอาจสิป้องกันภัยให้เจ้าได้คันเจ้านักกะถิ่มส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ ท่านฤาษีอุตส่าห์เอาให้ อย่าไปทำลายน้ำใจเพิ่นเลย
เฮ้ยซ้ำขี้หมิ่นซื่อๆอ่ะเก็บไว้อันเดียวก็พอแหละ เอาไปยังหลายมันหนัก หรือเจ้าสิเอาบ่ข้อยสิให้เบิดเลย
บ่ได้ ท่านฤาษีให้เจ้า บ่ได้ให้ข้อย
คันจั่นก็ถิ่มมาแหละถึกแล้ว เอาไปนำแต่อันน้อยๆนี่แหละ
ตามใจเจ้าแล้วกัน ข้าห้ามแล้วเจ้าก็ไม่ฟัง
จากนั้นจองก็ได้เดินทางออกจากป่าทันทีโดยที่จะเดินทางไปเรื่อยๆบ่หยุดพัก ในที่สุดจองก็ออกมาจากป่านั้นได้
แน่บ่เห็นสิเก่ง สุดท้ายก็ออกมาได้
เจ้ากลับบ้านเจ้าไปสิ เราคงต้องแยกกันตรงนี้แล้วนะ
อ้าวบ่ไปนำกันบ่
ข้าจะไปหาลูกเมียของข้า เจ้าก็ไปหาพ่อแม่ของเจ้าสิ
โอเคคันจั่นก็เอาตามนั่นแล้วกัน พ่อครับ แม่ครับ อยู่เฮือนบ่
ไผมาเอิ้นเฮาน่ะเฒ่า ลองไปเบิ่งดูนั่น
อีพ่ออีแม่ ลูกกลับมาแล้ว
ฮึแม่นไผวะ อ้าว นั่นบักจองนี่ เถาเถาเถานั่นบักจองลูกเฮานี่ มันกลับมาแล้วเถาออกมาเบิ่งมันไวๆ
ในไสล่ะ อ้าวลูก ไปจังไดมาจังไดแม่คิดว่าสิบ่ได้เห็นหน้าลูกอีกแล้ว มามามาเข้ามาในเฮือนก่อน โอ้ยกินข้าวกินปลามาแล้วบ่นี่ เป็นจังไดลูก เป็นจังไดไปฮอดไสนี่ คือจังกลับออกมาได้
พอดีลูกหลงทางนะแม่ แต่ก็ได้ไปพ้อหยังหลายอย่าง เรื่องมันยาวนะแม่ แล้วสิเล่าให้ฟังใหม่ เออ ลูกมีของสิให้ท่านฤาษีเพิ่นให้มาตอนลูกหลงป่านะแม่
แม่นหยังล่ะลูก
จักเพิ่นเอาขี้หมิ่นให้แต่มันก็หนักๆลูกก็เลยถิ่มไปนำทาง ก็เลยเอามาแต่ซ้ำนี่ล่ะ
ในไสล่ะ
นี่เด้อ้าว นี่ขี้หมิ่นคือกลายเป็นทองคำวะ
อ้าวนี่มันทองคำนี่ลูก
ตอนเปิดเบิ่งในป่ามันเป็นขี้หมิ่น ลูกก็เลยถิ่ม โอ้ยเสียดายเด้เนาะหูแนวนี้ถือมาเบิดเลยก็ดี
นั่นล่ะครับจองนั่นเกิดความประหลาดใจในสิ่งที่เห็น และก็เสียดายที่ได้ถิ่มทองคำนั่นไปจนเกือบหมด ยังดีที่ท่านผีได้ห้ามไว้ เขานั่นบ่ฮู้ว่าสิ่งที่ฤาษีให้มานั่นเป็นทองคำเพราะตอนอยู่ในป่านั่นมันเป็นแค่ขี้หมิ่นธรรมดา
กะยาทอลูกวาสนาเฮามีส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะปะปะปะเข้านอนมื้ออื่นจังเอาทองคำนี่ไปขายเฮาคือสิได้เงินมาพอได้เจือจุนครอบครัวเฮาอยู่ดอก
หลายมื้อผ่านไปจองก็ได้มีอาการที่แปลกไป โดยที่เขานั่นก็บ่ฮู้ตัวดอกครับ พอตกค่ำร่างของจองก็ย่างออกไปจากบ้านโดยที่บ่ฮู้ตัว
มันเป็นจังใดวะ คือรู้สึกเพลียๆวะ คือนอนหลับแต่ก็บ่หลับ ฝันก็บ่ค่อยดีช่วงนี้โอ้ยจักว่าเป็นจังใด เป็นนำหลงเข้าไปในป่าอาถรรพ์นี่บ่
เฒ่ามื้อเช้านี่ข้อยไปเบิ่งเป็ดเฮาเป็ดเฮาคือตายหลายโตอยู่ได้เฒ่า เจ้าว่าเป็นจังใด เจ้าว่าหมาแต่ไสมากัด
ห้วยคือว่าเป็นจังซั่นล่ะ
ก็จังว่านี่แหละ มันละแปลกๆอยู่ได้นี่แม่นหยังมากินมันวะกะโตมันยังครบแต่ว่าเครื่องในมันหายเบิด
คือมาสร้างว่าจ้ะหึ
มีหยังกันล่ะพ่อแม่
ก็มื้อคืนนี่ล่ะพอจะว่าจังแม่นโตหยังมากัดเป็ดไก่เฮาตายไปหลายโตแล้วนี่
ว่าคือว่าจังซั่นล่ะบ่แม่นหมาป่าบ่
ก็จังว่านี่แหละ คือว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มากะโดนแล้ว คือบ่เคยเห็นหมามากัดมากินไก่เฮาจักเทื่อนะ หลายมื้อต่อมา
เฮือนมึงก็เป็นคือเฮือนกูอยู่บ่
เป็นจั่งใดล่ะ
ห้วยก็เป็ดไก่พ่อกูเลี้ยงไว้นั่นล่ะมันตายไปหลายโตแล้วจักแม่นโตหยังมากัดมัน
ว่าอยู่หมูแม่กูก็ตายคือกันมื้อก่อนน่ะ จักว่าโตหยังมากินมัน มันกินตั้งแต่ไส้เครื่องในหายเบิดสิว่าเสือก็บ่มีฮอดรอยตีนมัน แปลกๆอยู่ไดนี่กูว่า
อ้าวบักจ๋องนี่คือว่ามึงหลงป่ามึงออกมาได้แล้วบ่
ก็ออกมาได้หั่นล่ะคันออกมาบ่ได้แล้วสูสิเห็นกูมาอยู่นี่บ่
เป็นแนวใดล่ะคือจังหลงป่ามึงไปเฮ็ดท่าใดล่ะ
เรื่องมันยาวนะแล้วนี่สูสิพากันไปไสล่ะ
กูว่าสิไปตลาดไปหาซื้อตะปูมาเฮ็ดคอกไก่ใหม่เมื่อคืนนี่จักแม่นโตหยังมากินเป็ดไก่กูกูก็เลยว่าสิไปเฮ็ดคอกไก่ใหม่นี่ล่ะ
จังซั่นบ่โอเคโอเคซะกูไปธุระก่อน
มึงว่ามันแปลกๆอยู่บ่
แปลกแนวใดล่ะ
เอ้าแม่มันว่าบักจองหลงเข้าไปในป่าอาถรรพ์หลายเดือนแต่อยู่ๆมันก็ออกมาได้แบบบ่มีหยังเกิดขึ้น
เออก็แม่นเนาะกูก็เคยได้ยินพ่อเฒ่ากูเว้าอยู่คือกันว่าถ้าไผหลงเข้าไปในป่าอาถรรพ์นั่นสิบ่ได้กลับออกมาอีกนอกจากเป็นวิญญาณแล้วจังสิออกมาได้
ก็นั่นแหละกูก็สงสัยอยู่นี่หรือว่าเฮาคิดหลายบ่ กะยาเถาะไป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 ตลาดนะจังน้อยเขาสิปิดก่อนแหละนี่
หลายมื้อผ่านไปเป็ดไก่ของชาวบ้านก็ได้ล้มตายโดยที่บ่ฮู้สาเหตุ ชาวบ้านนั่นต่างก็พากันเดือดร้อน รวมทั้งพ่อและแม่ของจองนำ โอ้ย บ่ไหวเลยว่าเฒ่าแบบนี้ เป็ดไก่เฮาเลี้ยงไว้ตายมื้อละ 2-3 โตแบบนี้มันสิไหวบ่เฒ่าข้อยว่าต้องมีปอบแถวหมู่บ้านเฮาแน่นอนล่ะเฒ่า
มันสิมีปอบมาแต่ไสเฮาก็อยู่นี่มาจนเฒ่าแล้วคือบ่เคยมีข่าวผีปอบในบ้านเฮานะ
ห่วยก็จังว่านี่ล่ะแล้วไผมันคือปอบวะ
ขอกลัวเฮาไปหาจับกบปะมื้อแลงนี่
จับแถวใด ไฟโคมกูก็บ่มีมึงจะให้กูจับแนวใด
เอ้าก็เอาไฟกระบองเฮานี่เด้ไปอยู่บ่ล่ะเจ้าว่าพอได้มาเป็นกับแกล้มอยู่บ่จักมื้ออื่นนี่
เออไปก็ไปติล่ะกูก็อยากอยู่ปิ้งกบสดน้ำจักบาทนี่
โอเคโอเคตอนแลงกูสิมาเอิ้นเด้อ
ห้วยปั้นแถวนี้บ่
เออแถวนี้แหละกบมันหลายอยู่กูเคยมาจับอยู่สมัยกูเป็นบ่าวน่ะ
เออเอากูย่านแต่มันบ่มีพ่อโตหั่นล่ะ เออบักอันนี้สิหยุดก็บ่บอกกู
อย่าปากอย่าปากกูเห็นคนกูเห็นคน
คนเขามาจับกบคือกันติน่ะ
จับกบจังใดคือบ่เห็นมีไฟกระบองเลย
เออเนาะแมน
ค่อยๆย่องเด้อหือ เบิ่งไปเบิ่งมามาคือมักจองแท้นี่
เออกูก็ว่าคืออยู่ได้ล่ะลองเอิ้นมันเบิ่งดูน่ะ
เฮ้ยจองแม่นบักจองบ่น่ะ ว้ายผีหลอก
โอ้ยแล่นบ่ท่ากูเลยเนาะ ว้ายมึงแล่นกูก็แล่นคือกันตัว
ขอมึงว่าแม่นผีบักจองบ่น่ะ
ว้ายมึงยังสิสงสัยอีกบ่
ห่วยกูบ่มั่นใจเนาะหรือว่าหน้ามันคล้ายคือกันซื่อๆบ่
บ่มั่นใจแล้วแนวใดมึงสิเฮ็ดแนวใดล่ะ
เฮาไปจอบเบิ่งมันบ่มื้อแลงนี่
ว้ายมึงบ้าติมึงยังสิเอาอีกบ่เมื่อคืนนี่มึงก็แล่นจนบ่ท่ากูน่ะได
เออมื้อนี้เฮาก็ไปจอบเบิ่งมันใกล้ๆเฮือนมันน่ะบ่เป็นหยังดอกมันบ่เห็นดอกเฮาก็ลี้อยู่เทิงต้นไม้ตัว
แล้วถ้ามันเห็นล่ะสิบ่ได้แล่นอีกบ่
เออมึงเชื่อกูนี่ไปนำกูปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยบ้าหยังมื้อก่อนนั่นก็แล่นปากู
ว่าแล้วทั้งสองคนก็ได้ไปจอบเบิ่งจองตามที่ตกลงกันไว้
นั่นมึงเห็นคือกูบ่นั่น
เออชัดเจนเลยบาดนี่
นี่ล่ะโตกินไก่เฮาน่ะ
แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี่
สิเอาจังไดเฮาก็ต้องไปบอกพ่อกับแม่มันแหละ
มันสิดีบ่กูย้านบักจองฮู้ว่าเฮาเป็นคนบอกพ่อกับแม่มันเฮาสิอยู่ยากนะ
เฮาก็บ่ให้มันฮู้ติล่ะ
อ้าวไปจังใดมาจังใดล่ะสองคนนี่
คือว่าผมมีเรื่องสิบอกครับ
เรื่องใดล่ะ
เจ้าหูอยู่บ่ว่าบักจองมันเป็น
เป็นหยังล่ะ
ปันบักจองมันมาแล้ว
อ้าวเมียเป็นหยังล่ะบักจองมันเป็นหยังล่ะเว้ามาเบิ่งแหละ
บ่มีหยังครับผมสิบอกว่าบักจองมันเป็นหมู่ของผมนี่ล่ะครับผมกลับก่อนเด้อครับ
เอาสิกลับไว้แต่ล่ะอยู่กินข้าวกินปลานำกันก่อนติล่ะ
บ่ดอกผมฟ้าวพอดีผมตากผ้าไว้นะลืมซัก
เอาเขาซักก่อนจังตากบ่แม่นติ อ้าวขอซอกลูกสิอยู่กินข้าวกินปลานำพ่อก่อนบ่
บ่ผมกับเฝ้าไปหน้าคือกันครับพอดีลืมปล่อยงัวน่ะ
หลายมื้อผ่านไป
มาแล้วบ่มาแล้วบ่
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวสองคนนี่เฮ็ดแนวใดจึงมาลี้อยู่บ่อนนี่หึ
คือว่าพวกผมสองคนสิมาบอกว่ามักจองมันกลายเป็นผีไปแล้ว
ฮะนี่พวกสูเว้าหยังออกมานี่คันบ่ติดว่าเป็นหมู่ลูกกูนี่กูถีบตกห้องไปแล้วได้นี่
เรื่องจริงได้นี่พวกผมเห็นมากับตาว่ามักจองมันไปลักกินไก่ของชาวบ้าน
แม่นพอลองคิดเบิ่งดีๆมักจองมันลงเข้าไปในป่าอาถรรพ์ออกมาได้แบบบ่มีหยังเกิดขึ้นมันสิเป็นไปได้แนวใด แม่นได้เถาข้อยก็เคยได้ยินเรื่องเล่านี่คือกัน
แต่บักจองมันเป็นลูกของเฮาได้เถา
ทำใจซะเถาข้อยก็ว่าสิบอกเจ้าอยู่คือกันแต่ย่านเจ้าหับบ่ได้เมื่อก่อนข้อยก็เห็นมักจองมันลงเฮือนไปตอนกลางคืนข้อยเลยไปหลีเบิงก็เห็นว่ามักจองลูกเฮานี่แหละไปลักกินไก่ในคอกเฮาน่ะ
อ้าวแล้วทุกมื้อนี่เฮาอยู่กับผีติซะ
แม่นแล้วข้อยว่าลูกเฮาอาจสิตายอยู่ในป่าแล้วเหลือมาแต่วิญญาณมันนั่นแหละที่ออกมาน่ะข้อยว่ามันยังบ่ฮู้โตดอกว่ามันตายน่ะเฮาต้องไปบอกมันให้มันฮู้ สวัสดีจอง
อ้าวท่านผีคือมาได้แล้วนี่
ข้าก็จะมาลาเจ้าไง
แล้วท่านสิไปไสล่ะ
ได้เวลาแล้วข้าจะไปเกิดใหม่สักที
โอ้ไปดีเด้อท่านผี
แล้วเจ้าจะอยู่แบบนี้อีกนานไหมล่ะเจ้าจะไม่ไปกับข้าหรือ
ไปจังใดเขายังบ่ทันตายนี่
ท่านลองคิดดูให้ดีๆว่าเจ้ามีความผิดปกติอะไรไหม
เมื่อจองได้ยินทางผีน้อยเว้าแนวนั้นก็ได้สับสนกับเรื่องที่ผ่านมาและก็ได้คิดทบทวนกับสิ่งที่ผีน้อยได้บอกไว้ตั้งแต่อยู่ในป่า
ถ้าท่านยังเป็นมนุษย์ท่านจะออกมาจากป่าอาถรรพ์ได้ยังไงข้าก็บอกเจ้าแล้วถ้าจะออกมาจากป่านั่นได้ก็ต้องมีแค่วิญญาณเท่านั้น
แล้วข้อยตายตอนใดนี่
เจ้าลองคิดดูดีๆว่าเจ้าออกมาจากหมู่บ้านผีปอบนั้นได้อย่างไรถ้าเจ้าไม่ใช่วิญญาณเจ้าก็คงออกมาจากป่าอาถรรพ์นั้นไม่ได้หรอก
จองนั่นได้คิดทบทวนกับเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างที่ผ่านมาเขาก็ได้ฮู้แล้วว่าโตเขานั่นได้ถูกผีปอบกินตั้งแต่อยู่ในบ้านผีปอบนั่นแล้ว
ฮะนี่กูตายแล้วบ่
จองเอ้ยปล่อยวางซะเถิดลูก
ยอมรับความจริงซะลูก
พ่อแม่นี่ลูก
แม่นแล้วลูกอย่าได้ห่วงพ่อกับแม่เลยหูจักปล่อยวางแล้วไปเกิดใหม่ซะลูกอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเลยว่าไงจองจะไปกับข้าไหมล่ะเวลาของข้าใกล้จะหมดแล้วนะ
พ่อครับแม่ครับ ลูกไปก่อนเด้อ
ไปดีซะเด้อลูกบ่ต้องห่วงพ่อกับแม่ดอกพ่อกับแม่อยู่กันสองคนบ่เป็นหยังดอกลูกจงไปสู่ภพภูมิที่ดีสา
บ่ต้องห่วงพ่อกับแม่เด้อลูกเด้อ บักจ่องมันก็ไปเกิดใหม่แล้ว หมู่บ้านเฮาก็คือสิเงียบๆ เนาะ เฮ้ย ข้อศอก ผีหลอก
ไสล่ะ
แบ
โอ้ย กูตกใจเบิด บักกะปั้น มึง